Everyone, 'cause everyone's replaceable and you're just so incapable of getting past skin deep. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser.
เอาละฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เอ้ย ไม่ใช่สี YouTube นะฮะ วันนี้ก็มาโหมด Channel เทมเล็บ Channel Minecraft หรือเปล่า ไม่รู้อ่านถูกไหม ไม่แน่ ก็คลิปนี้ก็ เอ้ย ช่องเขาก็ต้องรับทำ skin 4D นะฮะ นี่คลิปนี้เลยนะคะแพบ คลิปเขาก็PVP ทำเกี่ยวกับ PVP นะฮะ PVP ก็รับทำ skin 4D เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ นี่คือรายชื่อคนที่10นี่ครับ เดี๋ยวก่อนไม่รู้ว่าตอนนี้จะทันไหมก็น่าจะทันนะฮะเพราะเขาไม่เขียนจำกัดวันที่เท่าไหร่นะฮะ ผมก็ขอไปแล้ว นี่คือกฎนะ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทมลูก channel Minecraft หรือเปล่าไม่นะผมไม่อยากเราทำ skin 4D แล้วนะ ฟรีจ้า1คนต่อ3รูปจ้าเป็นไงผมบอกไปแล้ว ใครสนใจและ ผมแลกกับโปรโมทแชแนลจ้า คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยจ้าปลอผมปลอไปแล้วไปละหน่อยครับ ผมขอ skin ด้วยครับเป็น ไฟล์โหลดนะครับ ไม่ก็ส่งมาทางอีเมลนี้นะฮะ อีเมลก็อย่างนี้เลยนะฮะ ใครทำลิงก์ไม่เป็นก็เข้าที่อีเมลนะฮะแล้วก็จะสอนด้วยนะฮะ ก็เนี่ยผมก็ขอไปแล้วนะฮะเมื่อผม ขอตอนดึก เนี่ย นะผมโปรโมทเสร็จเขาก็จะทำให้ผมนะฮะ ก็ไปดูกันเลยนะฮะ จะเข้าสดนะฮะ นะครับ ข้อความเนี่ยฮะ แล้วเราก็เนี่ยค้นหาตรงนี้นะฮะ ใส่ผู้รับ ก็ใส่อีเมลเขานะฮะ เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บ เดี๋ยวผมต้องดูอีเมลนะฮะ THANA นะ THANA ใช่ไหม THANA BUDE นะฮะ ก็จะทำสดเลยนะฮะ แล้วก็ @gmail.com นะฮะ มีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เสียงดัง ก็อย่าไปสนใจนะฮะก็นี่แอดนะ จะเริ่มต่อเลยนะฮะ โจ COM นะฮะ ก็น้องเขามันเห็นกันนะฮะ ข้อความนี้ เราก็กดไปที่กระลัดนี่นะฮะนี่ครับ ตรงข้างๆใส่ข้อความข้างล่างเนี่ยที่เป็นเข็มกลัดเนาะไม่แน่นะฮะแล้วก็รูปถ่ายนะฮะ ก็เลือกไปที่แกลเลอรี่ของเรานะฮะ ก็เราก็จะเอา skin นะฮะ แผมผมจะส่ง skin ผมไปนะฮะตอนนี้ก็กดเรียบร้อย ก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะ ภาพไม่เบลอแน่นอนครับ 100% แล้วกดตรงนี้ครับดาวน์โหลด อันนั้น นี่ครับมันก็ โทษทีนะฮะ เนี่ยมันก็จะรอส่งไปนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไม่มีเจตนาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวลบกันนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจะส่งนะฮะแค่มาสอนเฉยๆก็จบเพียงเท่านี้